มาหาหน่อไม้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็มาหาหน่อไม้นะคะ นู่นขึ้นเต็มกอเลยทุกคนดู ดูนะคะ ให้แม่แสะเนาะ เนี่ย แม่แสะมาได้เท่านี้แหละ ข้างนอกอีกนะ กอแรกก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ถ่ายกอนี้ กอที่สอง <coughs> นี่ นี่ไง ค่อยๆเอามีดเหรียญแสะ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  อันนี้ไร่ของแม่นะ ได้หน่อไม้ หน่อไม้กำลังขึ้นเต็มกอเลยทุกคน นี่ <laughs> หน่อเบลอเลย <laughs> แม่คนแสะหน่อไม้ หน่อเบลอเลยทุกคน กำลังปอกหน่อไม้อยู่ แม่ แม่ของป้านุช ตรงนี้ก็เป็นป่าบัวนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้ป่าบัวเนาะ ป้านุชก็มารีวิวป่าบัวของแม่นะ ดอกเพียบเลยนะคะ ทุกคน ดู บัวหลวงของป้านุชนะคะ ทุกคนจ๋า โอ้โห ไม่ได้มาดูหลายวันดูสิ ดู ฝักบัว ทุกคนจ๋าดูนี่ เออเต็มเลย ฝักบัวของป้านุชเนาะ เต็มเลยนะคะ ทุกคนจ๋า เยอะเลยนะคะ เป็นตั้งสองไร่สามไร่เลยนะ เดี๋ยวป้านุชจะเอาไปขายเนาะ เยอะแยะไปหมดเลย ดูนะคะ เดี๋ยวหัก หักลองเอาไปกินดู หวานนะคะทุกคน เนี่ย เยอะเลย เต็มไร่เลย อันนี้เป็นไร่ของแม่เนาะ ไร่ของแม่แบบ ป้านุชเองนะคะ ดูนะหนุนแม่กำลังจะลง เจ้าบัวไปขายกันนะคะ ทุกคนจ๋า <laughs> บัวเยอะแยะไปหมดเลย ดูนี่ <laughs> แม่ อาโชว์บัวหน่อย <laughs> แม่หักบัวนะคะ ทุกคน <laughs> เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน อุ้ยเป็นปลื้มมากเลยนะคะ บัวมากจริงๆ นี่นะคะทุกคน หาได้มาเท่านี้นะคะ เนี่ย ป่าหน่อไม้ของแม่เนาะ อันนี้ไม่ใช่สวนของป้านุชนะคะทุกคนจ้า สวนแม่ <coughs> หน่อยังใหญ่เลยนะคะ หน่อเล็กก็มีนี่หน่อเล็กเขาเรียกหน่อไม้ไผ่หน่อไม้ลวกเนาะ เนี่ย กำลังขึ้นเลยนะคะทุกคน หน่อไม้จ้า กำลังขึ้นเต็มกอ แสะได้มาเท่านี้เองนะคะทุกคนจ้า แม่ยังไม่ออกมาเลย แม่คนแสะป้านุชคนขน ได้แค่นี้ก็โอเคอยู่นะคะทุกคนจ้า นี่คือในสวนของแม่เนาะ ของป้านุชก็ก็มีอยู่แต่ว่ายังไม่เอานะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูวันหลังเนาะอันนี้ไร่ของแม่ แม่ให้เขาเช่าทำมันนะคะทุกคน อันนั้นก็เป็นมะพร้าวนะ เดี๋ยวพาไปดูนะ แซะหน่อไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาปอกเนาะ ตอนนี้จะพามาดู มันนะคะทุกคน ดูมันที่ก็เช่าไร่ของแม่นะ นี่ ไร่มัน ปีหน้าก็หมดสัญญาแล้วเนาะ ปีหน้าแม่ก็ได้ทำไร่แล้วค่ะทุกคนสี่ปีหมดสัญญาเนาะ แม่บอกว่าแม่จะทำเอง แล้วก็ให้ลูกสาวทำครึ่งหนึ่ง ทั้งหมดของแม่นี้มีสิบเจ็ดไร่นะคะสิบเจ็ดไร่สองงานเนาะ ยาวไปนู่นเลยถึงเขานู่นเลย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ้า บ๊ายบายนะคะ